เรื่องเงินน่ะเน
ใช่
เรื่องเงิน
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเพื่อนเราหลายคนไปบอกว่าเพื่อนเรายืมหรือเปล่า
าะ กี่ล้านมันยังไงบ้าง
เป็นพี่บอย
มันโยงไปทั้งพี่บอยทั้งคุณนานายังไง
มันจะเอาตรงไหนมาให้ยืมก่อน
เขาบอกว่าเราเคยยืมเขา
ก็เคยยืมตอนที่วันมั่งมันมั่งมีไงเราจะยืมใครเราก็ดูอยู่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหน
หมื่นนึง
อ่า
เออ อย่ามาเรียกเพื่อนหอมว่าตกอับนะคะ เพื่อนหอมแค่ตกต่ำ
ตกอับดีกว่า
ตกอับดีกว่าตกต่ำ
พี่หอมงงไปอยู่ดีคนไปโยงแบบพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นพี่บอย
โยงไปหมดอะโยงไฮโซโยงอะไรไปหมดเลย
แต่พี่บอยบอกว่าเขารู้
เขารู้แล้วว่าคือใคร
คนที่ใคร
เขาบอกว่าพอข่าวออกมาเขาโทรหา
แต่เขาแค่อยากจะพูด
เขาเป็นห่วงคุณเออ
หอมเลยว่าเป็นใคร เขาเป็นห่วงเราเขาก็เลยถาม
ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง
ไม่ใช่ประเด็นมันถามอยู่ว่าเขาโทรไปถามว่าเป็นใครแล้วเขารู้
ประเด็น
ใช่ไหม
แล้ว
แล้วมันพูดว่าอะไรอ่ะ
เขา
เขาบอก
เขาบอกว่า
บอกว่าเขา
ให้มาถามเรา
มาถามเราบอก
รู้แต่ว่า
เอง
แล้วเขาบอกว่าเราให้ต้นหอมพูดดี
ให้เธอพูดเอง
ไม่เธอพูดเอง
กว่า
ก็ดีที่มันรู้มารยาทเพราะนี่ยังไม่พูดเลย จะเอาสิทธิ์เอาอะไรมาพูด ก็ถูกแล้ว
มากกว่าการยืมส่วนตัว
เออ
ก็เอาเป็นว่าด้วยเหตุผลอะไรอะหอมก็ไม่ขอบอกแล้วกันเพราะว่าสำหรับหอมนะหอมเป็นคนที่ประนีประนอมกับลูกหนี้มาโดยตลอด
เออ
กราบวอนขอมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังเป้าหมายของหอมอะหอมไม่ได้อยากออกมาแฉใครหอมต้องการเงินฉะนั้นวันนี้หอมก็ยังช่วยลูกหนี้ให้เขามีทางเดินแล้วก็จะช่วยลูกหนี้ในปัญหาด้วยเพราะว่าเราต้องไปร่วมกันอะ
อ่า
เขาไม่ได้เงินเราก็จะไม่ได้เงินเข้าใจไหมคะ
อ่าแต่เขาไม่มีไม่หายไม่ไปไหนใช่ไหม
ไม่เขาก็ยังอยู่
แล้วตั้งแต่โพสต์ไปเขาได้มีการติดต่อมาหรือยังครับพี่หอม
ติดต่อเลย
แล้วเป็นยังไงครับมีการเซ็นสัญญาการตกลงยังไงบ้าง
ก็พูดคุยกันด้วยดีว่าโอเคเราจะร่วมกันในการเราก็ช่วยเขาหาเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือได้ครบหรือยังหรือว่ายังไงผ่อนเป็นงวด
ยังอยู่ ในกระบวนการ
ในบริการ
อยู่ในกระบวนการของเรา
ถือว่าการโพสต์ทวงออกสื่อมันก็ดีเหมือนกันแม้ทำให้เราได้เงิน4 ล้านกลับคืน
ก็ยังไม่ได้คืนแต่ว่า
ก็
เข้า
คิดว่าน่าจะ
เขา
กระบวนการการ
ได้ไง
รับปากว่าจะ
ผ่อนชำระ
ใช่เขาไม่หนีเราหรอกเราก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราเลือกที่จะเข้าใจแล้วก็ไปด้วยกัน
เขาบอกเหตุผล
เป้าหมายคือได้เงิน
เราไหมว่าสิ่งที่หายไปนะตอนนั้นที่แบบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันไปเกิดจากสาเหตุอะไร
ก็ มันก็เรื่องเศรษฐกิจแหละค่ะเราเข้าใจ
แล้วพี่หอมได้คุยกับพี่นานาบ้างไหมครับเพราะคนก็โยงไปเป็นพี่นานาจนพี่หอมต้องออกมา
แต่แล้วเราเขา
โยงไปหมดเลยตอนนี้เหมือนแต่ไม่เป็นไรนะเพราะหอมได้พื้นที่สื่อหอม
อ่า ไม่เพราะตอนนั้นที่โพสต์อ่ะ
ไอ้รู้ว่าเราหนึ่งก็เป็นผู้เสียหายหมายถึงว่าแล้วก็เป็น
มันก็อุ๊ยมันดูเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำดีอะไรอย่างเงี้ย
และใน part ของเพื่อนบอยเป็นไงบ้างล่าสุดเขาก็ต้องมาขายบ้านไงเราแบบสงสารไหมเขาต้องอะไรอย่างนี้ไง
ก็ เขาก็หอมว่าเขาขายถูกนะเพราะถ้าหอมขายหอมกล่าวว่าอุ๊ยฉันขายเป็นร้อยล้านเลยอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำเล
หรือเราจะไปซื้อมาเก็งกำไรไหมล่ะ
มีคนซื้อไหมคะ แต่ว่า พูดเหมือนพูดเล่นเนาะพูดจริง
เออเออ
ก็อยากเนี่ยใครที่สนใจบ้านบอยสวยมากซื้อเลย
แต่เขาบอกว่า
เพราะเราจะได้มีเงินยืมเขา
เขาก็ไม่เคยยืมเงินใครพี่บอย
ทำไมเขาไม่ลองยืมเงินดูล่ะมันสบายใจดีนะ
แต่เขาบอกว่าเราแค่หมื่นเดียวเขายังไม่อยากให้ยืมเลย
คือหอมอ่ะเป็นคนที่วาง position ชัดเจน ว่าหอมอ่ะเต็มใจในการเป็นลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้
ทำไมอ่ะ
ชัดเจนหอมไม่ชอบให้ใครยืมไม่อยากเป็นเจ้าหนี้
แต่อย่าเป็นลูกหนี้
แต่ว่าหอมสะดวกใจในการเป็นลูกหนี้เพราะหอมไม่รู้สึกตะขิดตะขวงอะไร
เหมือนที่เคยจะไปยืมของดาด้าแล้วสามีเขา
เขาตกใจว่าทำไมให้ต้นหอมยืมเยอะจังเพราะว่าดาด้ายื่นบัตรเสริมให้เลย
เออ
แล้วก็ตกใจเพราะว่าบอยเคยโพสต์ทวงเงินใน IG แล้วก็แบบว่าอุ๊ยตายแล้วคนนี้มี ประวัติการเหนียวหนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้กำลังใจเพื่อนบอยหน่อยเพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่า
ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยๆของบอยนะคะแต่ว่าชีวิตบอยอาจจะยังต้องเหนื่อยอีกเยอะ เนาะ ก็เอาให้กำลังใจขอโทษค่ะ
อันนี้คือให้กำลังใจใช่ไหม
ให้กำลังใจ
ก็หอมจะอยู่เคียงข้างและ support บอยไปตลอดอยู่แล้วบอยไม่ต้องกลัวเลย ถ้าบอยรู้สึกว่าตอนนี้บอยเหนื่อยแล้วอยู่ในจุดที่ขาลง ครูก็ลงเป็นเพื่อนมึงอะตอนเนี้ย
เอาหรือว่าถ้าเขาแบบขัดสนแบบยกหูมา
ขัดสนให้นอนให้น้อยแล้วทำงานให้เยอะหอมจะช่วยดูเรื่องงานให้
ให้คิดถึงเราเป็นอันดับสุดท้าย
ค่ะให้คิดถึงเราเป็นอันดับสุดท้ายแต่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่ support สุดท้ายของบอยอยู่แล้วใช่ค่ะ
งงไหมพลังบวกเชิงลบมากอ่ะ
แอบงงอยู่เหมือนกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หอมมีเสิร์ตหน่อยค่ะ